เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ 43 แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTv เลยอีกเช่นเคยถ้าหากทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยกันเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับวีเฮาก็เพิ่งจะรู้เรื่องมาจากหวังตงว่าทีมของจักรวรรดิซิงหลัวได้ยอมแพ้ไปแล้วเนื่องจากว่าบาดเจ็บในการต่อสู้กับพวกเพกนะและที่วีเฮาไม่รู้ก็เพราะว่าเขาพามาเสี่ยวถามารักษาแถมในตอนนั้นหวังตงก็ยังบอกอีกด้วยว่าทีมตีอ้าวเองก็แพ้ให้กับโรงเรียนสุริยันจันทราแล้วเช่นเดียวกันโรงเรียนตีอ้าวที่ว่าแข็งแกร่งกว่าพวกเขาแล้วเนี่ยยังแพ้ให้กับโรงเรียนสุริยันจันทราราบคาบและในรอบชิงชนะเลิศนี้ก็มีเพียงแค่3ทีมเท่านั้นโรงเรียนตี้อ้าวซือเลเคอร์และก็สุริยันจันทราในตอนนั้นเองอาจารย์จุยก็ได้เรียกให้พวกเพกไปประชุมกันระหว่างทางพวกเขาก็ได้เดินสวนโรงเรียนสุริยันจันทราด้วยเลยครับไอ้พวกนี้เนี่ยก็เก๊กชิบหายซือเลเคอร์เอ๋ยข้าเฝ้ารอพวกเจ้าในรอบชิงมานานแล้วล่ะทางด้านเพกกับเซียวหงเฉินก็เก๊กใส่กันเลยสิครับหลังจากนั้นในวันถัดมาก็จะเป็นการประลองของโรงเรียนตี้อ้าวและโรงเรียนสุริยันจันทราโดยจะเป็นการประลองแบบ1ต่อ1นะครับอาจารย์โจอีก็เลยคิดจะใช้จังหวะนี้ในการศึกษาขบวนการต่อสู้ของพวกเขาในตอนนั้นพี่ขวัญยักษ์ก็ได้ใช้ขวานจามไปที่คนของจักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งพี่ขวัญยักษ์ก็สามารถชนะมาได้ด้วยขบวนท่าเดียวพวกเจ้าที่เอาแต่พึ่งอาวุธภายนอกไม่สามารถสู้ข้าคนนี้ได้หรอกเสี่ยวหงเฉินที่ได้ยินแบบนั้นก็ของขึ้นเลยครับเขาจะลงไปตบแล้วแต่มาลู่หลงก็ห้ามเอาไว้ซะก่อนให้พี่จัดการเองน้องมาลู่หลงได้ลงไปที่สนามพร้อมกับมอบยาฟื้นฟูให้กับพี่ขวานยักษ์ข้าเห็นว่าเจ้าสูญเสียพลังวิญญาณไปมากนักรีบฟื้นฟูซะพี่ขวานยักษ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ขำลั่นเลยครับกำลังของข้ายังมีเหลือเฟือของพันนี้ข้าไม่ต้องการหรอกว่าแล้วพี่ขวานยักษ์ก็บีบขวดน้ำยานั้นทิ้งทันทีทางด้านอาจารย์โจอีก็บอกให้เพกมองดูการต่อสู้นี้ให้ดีเพราะหมาลู่หลงนั้นคือกุญแจสำคัญในรอบชิงชนะเลิศในการต่อสู้พี่ขวานยักษ์ก็ได้ตวัดขวานใส่หมาลู่หลงเลยครับทางด้านหมาลู่หลงก็สามารถหลบได้อย่างสบายพี่ขวานยักษ์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเปิดอันติเลยครับเจ้าจงเบิกตาดูขบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าซะปีศาจทมิฬสะบั้นฟ้าปีศาจทมิฬได้พุ่งทะยานไปหาหมาลู่หลงหมาลู่หลงที่เห็นแบบนั้นก็กระโดดหลบขึ้นไปบนฟ้าทางด้านพี่ขวานยักษ์ก็คาดการเคลื่อนไหวนั้นไว้อยู่แล้ววิศวกรวิญญาณอย่างเจ้าถ้าถูกประชิดตัวก็แพ้ราบคาบแล้วพี่ขวัญยักษ์ได้กระโดดเข้าไปฟันหมาลู่หลงเลยครับแต่หมาลู่หลงนั้นก็ได้ใช้บาเรียป้องกันเอาไว้เขาไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวนอกจากนั้นพี่หมาลู่หลงก็ได้ประกอบอาวุธพร้อมกับยิงขึ้นลำแสงใส่พี่ขวานยักษ์โดยขบวนท่านั้นก็ทำเอาพี่ขวานยักษ์ตกรอบเลยทีเดียวเลยครับจำเอาไว้ถึงแม้ว่าพวกข้าจะเป็นวิศวกรวิญญาณแต่พวกข้าก็แข็งแกร่งที่สุดได้แล้วเป็นว่าหมาลู่หลงก็เป็นฝ่ายชนะอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับชื่นชมเลยทีเดียวแม้ว่าหมาลู่หลงจะอายุอย่างน้อยแต่เขากลับสามารถแสดงอานุภาพของอาวุธระดับ7ได้ขนาดนี้และนี่ก็เป็นเพียงแค่ความสามารถหนึ่งที่กลุ่มสุริยันจันทราเผยออกมาเท่านั้นฐานะเพศก็ถึงกับคิดหนักเลยครับเพราะทั้งหมาลู่หลงแล้วก็พี่ขวานยักษ์เนี่ยต่างก็เป็นราชาวิญญาณกันทั้งคู่แต่ถึงกระนั้นพี่ขวานยักษ์กลับถูกหมาลู่หลงอ่านการโจมตีไว้ทั้งหมดแล้วราวกับว่าพี่ขวานยักษ์นั้นเต้นอยู่บนฝ่ามือของหมาลู่หลง เพกก็กล่าวชื่นชมเลยครับนี่แหละคือเคล็ดลับการต่อสู้ที่แท้จริงของวิศวกรวิญญาณวังตงก็ถึงกับรอให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้วเลยครับเพราะว่าเธอนั้นอยากจะต่อสู้กับหมาลู่หลงสักครั้งและตอนนั้นอาจารย์จุยก็ได้เข้ามาบอกแบบแผนในการต่อสู้พรุ่งนี้และแล้ววันถัดมาก็ได้มาถึงในวันนี้จะเป็นการต่อสู้รอบชิงชนะเลิศของจริงนะครับระหว่างสื่อไลเคอร์และสุริยันจันทราผู้คนก็ต่างคาดหวังกับสื่อไลเคอร์ไปอย่างยิ่งตอนนั้นองค์หญิงจิ๋วในตอนนี้ก็เป็นกังวลเลยครับเพราะโรงเรียนสุริยันจันทราในตอนนี้นั้นแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 4,000 ปีเลยทีเดียวและสื่อไลเคอร์ที่มีจุดบกพร่องนั้นก็คงจะแพ้แน่ น้องจิ๋วเจ้ายึดติดกับการแพ้ชนะเกินไปสื่อไลเคอร์นั้นไม่ธรรมดาเลยหากไม่มีพวกเขาปกป้องชายแดนไว้ล่ะก็ความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิสุริยันจันทราคงได้ลุกลามมาถึงที่นี่เป็นแน่พวกเราคงจะรับศึกทั้งสองฝั่งองค์หญิงจิ๋วก็รู้ถึงจุดนั้นดีเพราะตอนนี้ทายาทของพวกเขาก็มีน้อยเสียเหลือเกินและเชื้อสายของตระกูลพยัคฆ์ขาวที่เคยพ่ายแพ้ให้กับอำนาจราชวงศ์มาก่อนก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆณตอนนั้นเองใต้ห้าวหัวหน้าตระกูลพยัคฆ์ขาวก็ได้เข้ามาพบกับองค์ราชาเลยครับองค์ราชาที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มใต้ห้าวเจ้ามาก็ดีแล้ววันนี้ใต้เหยาเหิงจะได้ลงสนามในฐานะรองหัวหน้าของสื่อไลเคอร์ด้วยเจ้าที่เป็นบิดาก็มาร่วมชมด้วยกันซะเถิดไต้ห้าวก็น้อมรับคำสั่งตัดภาพมาที่ลานประลองงานเปิดตัวของทั้งสองโรงเรียนก็ยิ่งใหญ่ไม่น้อยเลยครับองค์ราชาก็ได้ออกมาพบหน้าทุกคนและทุกคนที่เห็นไต้ห้าวมาอยู่ที่นี่ก็ตกใจไม่น้อยทางนั้นไต้เหยาเหิงที่เห็นพ่อของตัวเองมาดูด้วยนั่นก็ดีใจเลยครับเขาจะแสดงฝีมือออกมาให้เต็มที่เลยผิดกับเพศของเราที่เห็นไต้ห้าวเขานั้นมีความแค้นเคืองอยู่ในใจหลังจากนั้นทั้งสองโรงเรียนก็เปิดตัวจากการที่พวกเสี่ยวๆไปสังเกตการรอบก่อนมันทำให้อาจารย์จุยนั้นพอจะเดาได้ว่าแทบทุกคนในโรงเรียนสุริยันจันทรานั้นเป็นราชาวิญญาณหมดและคงไม่ต่ำกว่าวิศวกรระดับ 5 มีทั้งผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการโจมตีสายป้องกันและสายอาหารอยู่ด้วยแต่ถึงกระนั้นข้อมูลของพวกหมาลู่หลงเสี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินนั้นมีน้อยมากพูดได้เลยว่าพวกเขาน่าอาจจะเป็นคนที่แข็งแกร่งและลึกลับที่สุดในโรงเรียนสุริยันจันทราเลยก็เป็นได้แต่อย่างไรเสียทุกอย่างก็ต้องทำตามแผนเดิมไม่นานผู้อาวุโสก็ได้ปรากฏตัวและเชิญให้ทั้งสองทีมลงสนามอาจารย์ของโรงเรียนสุริยันจันทราก็ถึงกับแปลกใจเลยครับที่สื่อไลเคอร์ไม่ส่งเพกกับหวังตงลงมาทั้งที่พวกนั้นก็สามารถพลิกวิกฤตได้ตั้งหลายครั้งสื่อไลเคอร์คิดวางแผนอะไรกันแน่ทางด้านเสี่ยวหงเฉินที่ลงสนามไปนั้นก็พูดแซะเพกเลยครับวีฮาวเจ้าที่อยากจะต่อสู้กับข้าในรอบชิงตอนนี้กลับไม่มีความกล้าพอที่จะลงสนามเลยหรือหลังจากนั้นราชาของอาณาจักรซิงหลัวก็ได้กล่าวประกาศอย่างเป็นทางการณบัดนี้รอบชิงชนะเลิศได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วว่าแล้วทั้งสองทีมก็เข้าต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเลยครับซุยซานซื่อก็พยายามจะใช้พลังสลับตำแหน่งกับพี่ปืนแต่ถึงกระนั้นพี่ปืนก็มีไอพ่นสามารถหนีออกมาได้พี่ปืนที่ยังโจมตีมาทางสื่อไลเคอร์นั้นก็โดนหมัดดาวตกพยัคฆ์ขาวนั้นเข้ามาป้องกันองค์ราชาก็ถึงกับกล่าวชื่นชมเลยเลยครับแต่ไต้เฮากลับไม่คิดอย่างนั้นเพราะพลังของมาเซลทานั้นรุนแรงยิ่งกว่ามาเซลทาได้บินเข้าไปเพื่อจะจัดการกับโรงเรียนสุริยันจันทราพี่โลที่เห็นแบบนั้นก็กางโล่3ชั้นในการตั้งรับแต่ถึงกระนั้นเขากลับไม่สามารถต้านทานพลังของมาเซลทาได้เลยเขาโดนโจมตีจนตกเวทีและในตอนที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนนั้นสุวิซานซื่อก็ทำการสลับตำแหน่งกับพี่ปืนอีกครั้งเลยครับแต่พี่ปืนเนี่ยก็ยังสามารถรอดไปได้แถมนี้ก็ยังเป็นแผนของพวกเขาอีกมาเล่อหลงได้ทำการยิงเลเซอร์มาใส่สุวิซานซื่อที่ยืนอยู่นิ่งๆทว่าสุวิซานซื่อก็คาดการเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยสุวิซานซื่อรีบสลับตำแหน่งกับเสี่ยวหงเฉินทำให้การโจมตีของหมาลู่หลงโดนเสี่ยวหงเฉินเข้าเต็มๆเลยครับแต่ถึงกระนั้นเสี่ยวหงเฉินก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้โดยโล่ป้องกันระดับ 6 อาจารย์โจอีก็ถึงกับคิดหนักเลยทีเดียวโล่นั้นเป็นโล่ป้องกันระดับ 6 แต่กลับสามารถป้องกันอาวุธการโจมตีระดับ 7 ได้เสี่ยวหงเฉินคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆและในตอนนั้นเองเสี่ยวหงเฉินก็โดนล้อมเลยครับ5-1อย่างนั้นหรือพวกเจ้าคิดว่าจะชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอในตอนนั้นเองพี่หมาเสี่ยวเทาก็ได้โยนแหวนออกไป แหวนนั้นได้ขยายตัวออกจนก่อให้เกิดเป็นเขตแดนสายฟ้าที่ยากที่จะหลบหนีพวกเพศก็ถึงกับต้องสงสัยพวกเขาคิดจะสละเสี่ยวหงเฉินอย่างนั้นเหรอแต่อาจารย์จูอีกลับไม่คิดแบบนั้นเลยครับเพราะที่ดูเหมือนว่าจะเป็นกลยุทธ์ของโรงเรียนสุริยันจันทราต่อจากนี้ก็คงจะเป็นท่าไม้ตายของเสี่ยวหงเฉินแน่เสี่ยวหงเฉินได้ทำการควบคุมโลหะและแน่นอนว่าโลหะพวกนี้เนี่ยเป็นอาวุธวิญญาณนะครับ กี่กระบอกวะนะเสี่ยวหงเฉินได้กระหน่ำยิงปืนใส่พวกเป่ยเป่ยโลกที่กักขังพวกเป่ยเป่ยในตอนนี้กลายเป็นค่ายกลสังหารเสี่ยวหงเฉินไม่ใช่เหยื่อแต่กลับเป็นผู้ล่าซะเองคนที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนสุริยันจันทรานั้นไม่ใช่หมาลู่หลงแต่เป็นเสี่ยวหงเฉินผู้นี้ต่างหากฐานะพวกเป่ยเป่ยที่โดนเสี่ยวหงเฉินยิงปืนใส่นั้นก็พากันหลบซ้ายหลบขวาเลยครับเสี่ยวหงเฉินที่เห็นแบบนั้นก็เปิดท่าไม้ตายขึ้นอีกครั้งด้วยปืน128กระบอกอาจารย์ของโรงเรียนสุริยันจันทราในตอนนี้ก็สะใจเลยครับเป็นอย่างไรเราปีศาจแห่งสื่อไลเคอร์วันนี้พวกเจ้าจะได้เห็นสัตว์ประหลาดที่แท้จริงแล้วทางด้านพวกเป่ยๆที่โดนกระหน่ำยิงใส่นั้นก็บาดเจ็บกันไม่น้อยเลยครับและในตอนนั้นเองหลิงลัวเฉินก็ได้เข้ามาป้องกันเอาไว้และบอกให้ทุกคนนั้นเข้ามาหลบอยู่ข้างหลังของเธอเธอได้ใช้น้ำแข็งขึ้นมากันกระสุนของเสี่ยวหงเฉินเอาไว้เป่ยๆก็ได้เรียกมังกรออกมาป้องกันอีกแรงหนึ่งแต่ถึงกระนั้นก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ไหวเลยครับพวกเขาโดนการโจมตีของเสี่ยวหงเฉินเข้าอย่างจังโลกก็ถึงกับแตกเลยทีเดียวบัดนี้แหละจงสั่งสอนโรงเรียนสื่อไลเคอร์ให้หลาบจำเสียองค์ราชาก็ถึงกับอึ้งเลยครับที่เสี่ยวหงเฉินผู้นี้เพียงคนเดียวสามารถข่มโรงเรียนสื่อไลเคอร์ทั้ง5คนได้อยู่หมัดเลยในตอนนั้นไต้เหยาเหิงก็ได้เรียกพยัคฆ์ขาวขึ้นมาสวมร่างเลยครับและป้องกันการโจมตีของเสี่ยวหงเฉินเอาไว้แต่ด้วยความรุนแรงของกระสุนของเสี่ยวหงเฉินไต้เหยาเหิงที่ป้องกันก็ถึงกับกระอักเลือดเขาบาดเจ็บภายในและในตอนนั้นเองเจงนานๆก็คิดอะไรไม่รู้นะครับจู่ๆเธอได้พุ่งออกไปแนวหน้าสุวิซานซูที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงนานๆไม่น้อยจบตอนที่43เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่43ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าหากชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้นะเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสีว่าผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ